SSD M.2 สำหรับโน้ตบุ๊กกับ Kingston เอ็น วี ทู PCIe สี่จุดศูนย์ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้งานโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ขนาดเล็กแล้วอยากจะอัปเกรด SSD ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะครีมก็อยู่กับ SSD รุ่นล่าสุดจากทาง Kingston กับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น เอ็น วี ทู PCIe สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เพราะมีความเร็วในการอ่านข้อมูลสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย เมกะบิตต่อวินาที และความเร็วในการเขียนข้อมูลสูงสุดถึง สองพันแปดร้อย เมกะบิตต่อวินาทีด้วยนะคะ ก็จะทำให้การทำงานของเพื่อนๆเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น แถมยังมีความจุให้เลือกมากถึง สอง เทเลไบต์เลยค่ะ ซึ่งหน้าตาของ SSD ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จะเป็นแผ่น พี ซี บี บางๆ ด้านเดียวเล็กๆ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาในสีน้ำเงิน จะแตกต่างกับ SSD รุ่นก่อนที่ครีมเคยรีวิวไปจากทาง Kingston ที่เป็นสีดำ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการเล่นเกม หรือใครที่อยากใช้งานในประสิทธิภาพสูง มีให้เลือกหลายความจุเพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ มีก็แต่ข้อมูลแล้วก็ชื่อรุ่นนะคะ แปะอยู่ให้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ และอย่างที่ครีมบอกไปเมื่อต้นคลิปค่ะ ว่า SSD ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกโน้ตบุ๊กอย่าง Ultra Thin นะคะ โน้ตบุ๊กทำงาน รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอย่าง Mini พี ซี แล้วก็เมมบอร์ด DIY ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ และในเรื่องของความเร็วนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น SSD M.2 นะคะ ที่มีประสิทธิภาพการทำงานค่ะ เป็นแบบ PCIe สี่จุดศูนย์ คูณ สี่ NVMe ความจุ สอง เทเลไบต์ มีความเร็วในการอ่านข้อมูลสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย เมกะบิตต่อวินาที และมีความเร็วในการเขียนข้อมูลสูงสุดถึง สองพันแปดร้อย เมกะบิตต่อวินาทีค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าความเร็วในการอ่านเขียนที่คิมได้พูดไปเนี่ยก็จะเป็นของตัวความจุ สอง เทเลไบต์เท่านั้นนะ ซึ่งทาง Kingston นะคะก็มีความจุอื่นๆให้เลือกค่ะ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิก ห้าร้อย กิก หนึ่ง เทเลไบต์ และก็ สอง เทเลไบต์ค่ะ และในขนาดความจุที่ครีมได้พูดไปนะคะ เขาจะมีความเร็วในการอ่านหลักค่ะอยู่ที่ สามพัน เมกะบิตต่อวินาทีขึ้นไป ส่วนการเขียนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เมกะบิตต่อวินาทีขึ้นไป ขึ้นอยู่กับความจุที่เพื่อนๆเลือกนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองใช้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้พลังงานน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะโอนถ่ายไฟล์งาน เปิดไฟล์งาน เปิดหน้าเว็บก็สามารถทำได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุด เดี๋ยวคิมจะมาทดสอบประสิทธิภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำความเร็วได้ตามที่พูดไว้ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ SSD รุ่นใหม่จากทาง Kingston นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น SSD ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนในยุคนี้เลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะการทำงานนะคะ เปิดเว็บเล่นอินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีทั้งความเร็วแล้วก็ความจุให้เราเลือกนะคะ ราคาของเขาก็น่ารักสุดๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามาก สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ทาง JIB ค่ะ เขามีวางขายอยู่ที่ สอง ความจุด้วยกันนั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิก ราคา หนึ่ง พันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ความจุ ห้าร้อย กิก ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และประกันให้ สาม ปี สำหรับใครที่อยากได้ความจุอื่นๆ ก็ต้องรอติดตามนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ